ฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณ ผู้สร้างอารยธรรมอันรุ่งเรืองที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์มนุษย์ สร้างตำนานมากมายที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เจ็ด อันดับฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ ใช้หลักเกณฑ์ในการจัดอันดับจากความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ควบคู่ไปกับความเป็นปึกแผ่น และความแข็งแกร่งของอาณาจักร มาประกอบการพิจารณา อันดับ เจ็ด ฟาโรห์อเมนโฮเทปที่หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพันห้าร้อยสี่ ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ได้รับสมญานามว่าผู้สถาปนาความยิ่งใหญ่ แม้ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าฟาโรห์องค์อื่นๆ แต่พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานสำคัญ ที่นำไปสู่ยุคทองของ Egypt ในสมัยฟาโรห์รุ่นต่อๆมา เช่น ThutmoseIII อเมนโฮเทปที่สาม และปูทางสู่ยุคทองของ Egypt ในสมัยราชอาณาจักรใหม่ การขยายอาณาเขต พระองค์ทรงนำทัพขยายอาณาเขตไปยังนูเบียทางตอนใต้ และลิเบียทางตะวันตกได้สำเร็จ กลุ่มคนงานที่หมู่บ้านช่างฝีมือที่ดีเอลเมดินา ซึ่งเป็นชุมชนที่สร้างและดูแลสุสานหลวงได้เริ่มบูชาพระองค์และพระมารดา นั่นคือ พระนางอาโมส เนเฟอร์ตารี ในฐานะเทพผู้พิทักษ์ จนเกิดการขยายวงกว้าง ความศรัทธาแพร่กระจายไปยังประชาชนทั่วไป มีการสร้างรูปเคารพ และวิหารเพื่อบูชา ชาว Egypt เชื่อว่า พระองค์ทรงมีอำนาจในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปกป้องคุ้มครอง และประทานพร และมีวิหารบูชาที่สร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์แฮตเชปซุต อันดับ หก ฟาโรห์คูฟู ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการขนานนามว่าผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ มหาพีระมิดแห่งกีซาหรือกีซา เป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพีระมิดทั้งหมด สร้างด้วยหินปูนกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน แต่ละก้อนหนักเฉลี่ย สองจุดห้า ตัน มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด เมตร ปัจจุบันเหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด เมตร ชาว Egypt โบราณรวมถึงฟาโรห์มีความเชื่ออย่างแรงกล้าในชีวิตหลังความตาย พวกเขาเชื่อว่าพีระมิดคือที่พำนักชั่วนิรันดร์ของฟาโรห์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งเทพเจ้า ดังนั้นการสร้างมหาพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ แข็งแรงและคงทน จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ฟาโรห์มีชีวิตหลังความตายอย่างสมบูรณ์ พระองค์อาจต้องการแสดงถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ ซึ่งมหาพีระมิดเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตและอลังการที่สุดในยุคนั้น ด้วยขนาดและความซับซ้อนของพีระมิด สะท้อนถึงอำนาจ ความมั่งคั่ง และความสามารถของฟาโรห์คูฟู อาจเปรียบได้กับการประกาศให้โลกรู้ว่า Egypt ภายใต้การปกครองของพระองค์ มีความเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่เพียงใด หลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูมีค่อนข้างจำกัด เมื่อเทียบกับฟาโรห์อย่างทุตโมสที่สามหรือรามเสสที่สอง ทำให้เราไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับความสำเร็จ หรือความเจริญรุ่งเรืองในด้านอื่นๆ เช่นการขยายอาณาเขต การค้า หรือการปฏิรูปมากนัก พระองค์เน้นการก่อสร้าง ซึ่งมหาพีระมิดเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้ทรัพยากรและแรงงานจำนวนมาก แม้จะแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และการรวมศูนย์อำนาจ แต่ก็อาจเป็นภาระและส่งผลกระทบต่อด้านอื่นๆ ของอาณาจักรได้มากเช่นกัน ฟาโรห์คูฟูอาจต้องการสร้างมหาพีระมิดเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน และสืบทอดชื่อเสียงของพระองค์ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน มหาพีระมิดเป็นเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำพระองค์ไปอีกนานแสนนาน อันดับ ห้า ฟาโรห์นาร์เมอร์ ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการขนานนามว่าบิดาแห่งอารยธรรมอียิปต์ เป็นผู้วางรากฐานแผ่นดินอียิปต์ให้เป็นปึกแผ่น ฟาโรห์นาร์เมอร์ทรงเป็นผู้ยุติสงครามระหว่างอียิปต์บนและล่าง ซึ่งต่อสู้กันมาอย่างยาวนานกว่า สองร้อย ปี และรวมดินแดนทั้งสองเข้าเป็นหนึ่งเดียว โดยสวมมงกุฎทั้งสองแบบคือมงกุฎขาวของอียิปต์บน และมงกุฎแดงของอียิปต์ล่าง ก่อนยุคของฟาโรห์นาร์เมอร์ ดินแดนอียิปต์ที่แตกแยกเป็นสองฝ่ายคือ อียิปต์บนอยู่ทางตอนใต้มีเมืองหลวงอยู่ที่ทีบ มีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎสีขาว อียิปต์ล่างอยู่ทางตอนเหนือบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ มีเมืองหลวงอยู่ที่เมมฟิส มีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎสีแดง ทั้งสองอาณาจักรมักขัดแย้งและทำสงครามกัน ทำให้เกิดความวุ่นวายและไม่มั่นคง ฟาโรห์นาร์เมอร์กษัตริย์แห่งอียิปต์บน ทรงยกทัพไปปราบอียิปต์ล่าง และสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด ทำการรวมทั้งสองอียิปต์เป็นหนึ่งเดียว มีหลักฐานจากแผ่นศิลานาเมอร์พาเลต แสดงภาพพระองค์ทรงสวมมงกุฎสองแบบ คือมงกุฎขาวของอียิปต์บน และมงกุฎแดงของอียิปต์ล่าง นี่เป็นสัญลักษณ์ของการรวมอียิปต์เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาราชวงศ์ที่หนึ่งของอียิปต์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคราชอาณาจักร ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ทรงสร้างเมืองเมมฟิส ให้เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของอียิปต์ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างอียิปต์บนและล่าง เป็นศูนย์กลางการปกครอง เศรษฐกิจ และศาสนา การพัฒนาระบบชลประทาน พระองค์ทรงริเริ่มโครงการขุดคลองและสร้างเขื่อน เพื่อควบคุมน้ำท่วมจากแม่น้ำไนล์ และใช้ในการเกษตร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความเจริญรุ่งเรืองของอียิปต์ พระองค์สร้างระบบการปกครอง พระองค์ทรงจัดตั้งระบบราชการ แบ่งเขตการปกครอง แต่งตั้งขุนนาง สร้างกฎหมาย เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อความเป็นปึกแผ่นของอาณาจักร พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับศาสนา โดยเฉพาะการบูชาเทพเจ้าฮอรัส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและกษัตริย์ การพัฒนาการค้า พระองค์ทรงส่งเสริมการค้าขายกับดินแดนใกล้เคียง เช่นนูเบีย และลิเบีย นำเข้าทองคำ งาช้าง และสินค้าอื่นๆ ผลลัพธ์ที่ได้นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของ Egypt ในยุคต่อมา ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง HistoZone ค่ะ